ผู้ใหญ่อาร์ตอาหารป่า ต้องเรียกว่าเป็นร้านที่อยู่ในใจผมอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในใจเลยนะ ตอนนี้คนรู้จักเขาเกือบทั้งประเทศ มาจากเชียงใหม่ก็ไป
อืม
มาจากภูเก็ตก็ไป มาจากต่างประเทศก็ไป
อ
ไปเพราะว่า
ืม
ดูคลิปหม่อมถนัดแดก ออกคลิปถนัดแดกไป แล้วชีวิตเปลี่ยนยังไง ให้ฟังจากปากเขาเองเลย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับต้องเรียกว่าการเล่าเรื่องร้านเด็ดในอดีต
ค่ะ
ใช้คำว่าอะไรนะถนัดแดกทัวร์ลงดีไหมทัวร์ลงนี่หมายถึงว่าไม่ใช่มันลุมด่ากูนะไม่ใช่นะ
ได้
ทัวร์เนี่ยไปลง
on air ไปแล้ว แล้วก็
เอฟซี ไปลงไปลงร้านเขา
ใช่
ร้านเด็ดถนัดแดกวันนี้ ผู้ใหญ่อาร์ตอาหารป่า ต้องเรียกว่าเป็นร้านที่อยู่ในใจผมอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในใจเลยนะแล้วก็ได้ป้ายเด็ดถนัดแดกด้วย
ค่ะ
ร้านนี้นี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงคุณต้อยจำได้ไหม
เราไปทำอสังหาอยู่แถวทางนู้น
อ่าทางแถวสุอ่าแถวสุพรรณบุรีนครปฐม
นครปฐม ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปเจอพี่เจ้าของตลาดแล้วนะชื่ออะไรวะลืมละ
ก็ แล้วก็พี่เขาก็แนะนำ
อ่าพี่เขาแนะนำพาไปกินร้านผู้ใหญ่อาร์ตตอนแรกโอ้โหขับรถไปไกลชิบหาย
ค่ะ ขับจนหลับตื่นมาแล้วยังไม่ถึงเลย
ทั้งๆที่อยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะ
ค่ะ
แต่ว่าไปเราไปจากอู่ทองตอนนั้นน่ะโรงแรมพี่เขาชื่ออะไรวะชื่อพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่อ่ะเออโรงแรมเขาชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วพี่ใหญ่อู่ทองอ่ะที่เป็นเจ้าของตลาดด้วยอ่ะแล้วก็เป็นโรงแรมด้วยสวยๆอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
เราเคยไปนอนพักเลยก็พี่ใหญ่เนี่ยพาเราไปบอกว่าหม่อมมีร้านจะแนะนำเป็นร้านอาหารป่าที่อร่อยมากอู้เราก็ชอบอยู่แล้วอาหารป่าขับรถไปกันไปกินครั้งแรกนี่โหอร่อยจริงๆตกใจ
ค่ะ โต๊ะเขาก็มีไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะมีน้อยอุ้ยตอนนั้นก็ผู้ใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่อาร์ตนี่คือเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ทำอยู่ในบ้าน ค่ะ
ในหมู่บ้านนั้นน่ะร้านบ้านๆเลยบ้านแบบภูทรภูทรเลยตรงข้ามก็เป็นทุ่งนา
ใช่
เออหลังบ้านก็มีอะไรของเขาก็ไม่รู้อะนั่นแหละแล้วก็เป็นบ้านเขาก็ทำที่บ้านก็เลยไปกินก่อนตอนแรกที่กินเลยเมนูที่ประทับใจเลยคือกะเพราไก่กะเพราไก่เขาแล้วก็มันจะมีไก่นั่งบัลลังก์อะไรของเขาอะไก่ย่างอะนะ
อาใช่ค่ะ ไก่ย่าง
ไก่นั่งบัลลังก์มีอะไรเงี้ยก็ไม่มีเมนูไม่เยอะตอนนั้นเขาก็มีพนักงานเนี่ยเป็นครอบครัวเขาเนี่ยไม่กี่คนหรอก
สองสาม คน
ไม่รู้เหมือนกันนะหลังมงหน้าห้าหกคนอะไรประมาณนั้นไม่รู้นะ
ประมาณนั้น
ตอนที่ไปไปได้ให้ป้ายเขาเนี่ยป้ายเด็ดถนัดแดกนี่กว่าจะได้นี่ผมก็ต้องไปอย่างน้อยสามรอบ
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจทั้งสามรอบนะถึงจะให้แล้วก็ไม่ได้ต้องจ่ายตังค์นะครับไม่ต้องจ่ายตังค์เลยอยากให้ให้เองนะแล้วก็ทุกวันนี้ก็เคยไปกินกับเขาเนี่ยก็ครั้งที่สามก็ก็ให้ป้ายเขาไปวันที่ให้ป้ายเขาไปนี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะเฮ้ยวันวันนั้นครั้งแรกนี่กี่ปีนะสามปี
สามปี
สามปีที่ไป
ค่ะ
ใช่ไหมพอได้ป้ายนี่กี่ปีนะสองปีที่แล้ว
กระแสตอบรับของอ่า เอฟ ซี พี่หม่อมนี่เยอะมากครับ โต๊ะที่เรามันมีน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องไปห้าหยิบยืนมานะครับ หลังจากพี่หม่อมมาจากครั้งนั้นก็ แอบย่องมากินเรื่อยนะครับ อีกประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับ แล้วครั้งที่สุดท้ายเนี่ยก็คือมอบป้ายให้ร้านเรานะครับ ซึ่งป้ายตรงเนี้ยเป็นเป็นป้ายป้ายที่ สี่ของ The Best of หม่อมถนัดแดกนะครับ เป็นร้านเด็ดถนัดแดก ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าพี่หม่อมจะมาให้เรานะครับ ซึ่งซึ่งจากจากวันนั้นมายันวันเนี้ยเอ่อถามว่าได้อะไรจากที่พี่หม่อมมาคอนเทนต์ได้มั้ง ก็ได้ชีวิตใหม่ของตัวเอง
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วห่างหายนานแล้วก็ ตอนที่ได้ป้ายเนี่ยเมนูอีกเมนูที่ชอบ ไก่ผัดหน่อไม้เขา
อืมอร่อยมาก
อืม ปลาหลงปลาไหลเขานี่อร่อยหมดปลาไหลนี่ไม่มีก้างอ่ะเออคือทุกอย่างที่เป็นเมนูที่เกี่ยวกับรสจัดจ้าน คือจะบอกไก่บ้านเป็นอาหารป่าก็ไม่ใช่คือ เมนูที่เป็นของเขาเนี่ย
กะเพรานี่เขาเผ็ดมากเลยนะ
รสจัดจ้าน จัดจ้านแล้วก็หน่อไม้นี่โอ้โหเผ็ดร้อนนำ
อืม
เยอะมากหลากหลายเมนูเลยตอนหลังมี
มีเพิ่มเมนูเข้ามา
กะเพราโหระพาเข้ามาอีกมั้ง
ไก่ผัดโหระพาหรือเปล่านี่แหละ
เออนั่นแหละไก่ผัดโหระพาเออกะเพราอะไรวะ
อืม
นั่นแหละเอาเป็นว่าผู้ใหญ่อาร์ตนี่ก็เป็นยอดฝีมืออีกคนหนึ่งต้องเรียกว่า
จอมยุทธนะ
จอมยุทธดิจอมยุทธต้องอยู่ในป่าถ้าอยู่ในเมืองไม่เรียกจอมยุทธ
ค่ะ เมืองเรียกอะไร
เขาเรียกจอม
ฮะ
อ่ะฮะ
จอมอะไรนะ
ไม่ไม่มีอะไร จอมยิ้ม
จอมยิ้ม
นั่นแหละก็ต้องบอกว่าร้านผู้ใหญ่อาร์ตเนี่ยคุ้มค่ากับการเดินทางที่จะออกนอกเส้นทางไปนี่พูดเหมือนให้ดาวมิชลินสามดาวเลยนะ
<laughs>
เออเอามิชลินหนึ่งดาวนี่คือถ้าทางผ่านควรแวะ
อ๋อ
อ่าถ้าสองดาวเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยออกนอกเส้นทางสักนิดนึงได้แต่สามดาวไม่ว่าอยู่ที่ไหนคุณต้องไป
อื
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณต้องไปร้านเด็ดถนัดแดก
ม
ไปแทนผมหน่อย ไปชิมให้หน่อย ว่ายอดฝีมือยังเป็นยอดเจ้ายุทธจักรอยู่ไหมแต่สิ่งสำคัญที่สุดผู้ใหญ่อาร์ตเนี่ย แกช่วยเหลือคนเพิ่งเพิ่งทราบมาไม่นานนี้ว่า
ชุมชน
เขาเนี่ยตอนนี้จากห้าคนตอนนี้เป็นยี่สิบสามสิบคนแล้ว
อืม
ทีมงานหลังบ้านเขาพ่อครัวแม่ครัวแล้วที่สำคัญอะไรไหมจ้างคนแก่มานี่มาทำงาน
คนในชุมชนอายุแบบ
คนในชุมชนแล้วเดี๋ยวนี้นี่
อืม
รู้จักทำธุรกิจนะ
ใช่
ประกันราคา
โอ้โฮ
อ้าวชาวบ้านเลี้ยงไก่ใช่ไหมส่งไก่ขายปกติต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางไม่ต้อง
ใช่
มาถึงผู้ใหญ่อาร์ตเลยแกซื้อในราคาที่แบบราคาดีด้วย
เรามีการประกันราคาให้ชุมชนให้กับชาวบ้านที่มีรายได้กับร้านเราเนี่ยพอคุมราคาทุกอย่างได้แล้วทางร้านก็จะมาจัดสรรว่า สิ่งไหนที่เป็นผลกำไรที่สูงมากไหมน้อยไหมยิ่งยิ่งคนคนในชุมชนคนแก่ บางคนเนี่ยที่รับแต่เบี้ยยังชีพวันเดือนละหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยเขาไม่มีรายได้เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอไปจับทีสามพันสี่พันนั่นก็คือสิ่งที่เขา ภูมิใจกับสิ่งที่เขาไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ไปต้องตากแดดครับ ก็มีรายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัว
ก็เห็นแบบบางคนแบบขับรถ
เออ
สี่สิบสามสิบ โล หิ้วไก่มาตัวหนึ่งเอามาขายเพื่อที่จะแบบได้เงินไปรักษาไปหาหมออะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ เออก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นธุรกิจชุมชนที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งที่ที่ที่เราก็รู้สึกดีใจด้วยนะครับเพราะเพราะวันแรกที่ไป
อืม กระจายรายได้
<laughs> จำได้เลยว่าเงียบเหงาอ่ะคือเฉพาะคนกลุ่มกลุ่มอ่ะ
ใช่ค่ะ
เฉพาะคนกลุ่มน้อยๆเล็กๆในในในบริเวณนั้นอ่ะ
เฉพาะกลุ่มของเขาที่จะแบบ
แล้วก็จังหวัดจังหวัดนั้นอ่ะแต่ตอนนี้คนรู้จักเขาเกือบทั้งประเทศมาจากเชียงใหม่ก็ไป
ค่ะ อืม
มาจากภูเก็ตก็ไปมาจากต่างประเทศก็ไปไปเพราะว่าดูคลิปหม่อมถนัดแดกก็ต้องขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนอีกหนึ่งร้าน
ค่ะ
ขอบคุณแทนร้านเขาด้วยว่าทุกคนนี่แหละเข้าไปช่วยเหลือทำให้ชุมชนเขาเกิดขึ้นเป็นชุมชนที่แข็งแรงแล้วก็เป็นความยั่งยืนในการพัฒนาในธุรกิจอาหารของเขาต่อไป
จากวันนั้นมามีซ่องโต๊ะจนวันนี้มี ยี่สิบ กว่าโต๊ะนะครับ ก็มีซุ้มให้นั่งก็ชาวบ้านไม่ใช่แค่ชุมชนเดียว ก็ไปไล่ชุมชนนะครับ ก็ก็ต้องขอบคุณพี่มอมนะครับ ที่ทำให้รายได้ตรงนี้นะครับ มายืนหยัดอยู่กับพื้นที่ของความแห้งแล้งของพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็เชื่อว่าร้านผู้ใหญ่อาร์ตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่จะต้องอยู่คู่กับจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปอีกนานนะเพราะว่าฝีมือแกดีจริงๆฝีมือดีมากพูดแล้วน้ำลายแตกอยากกินเออทำไมเราไม่เอาเนี่ยเวลาเราพูดถึงร้านนั้นๆทำไมเราไม่เอาอาหารร้านเขามากินด้วยแล้วพูดถึงอ่ะ
ค่ะ อาโอ้โฮ
เธอชอบอะไรร้านผู้ใหญ่อาร์ตมั้ง
หน่อไม้ ผัดหน่อไม้
ชอบเมนูฉันชอบบรรยากาศความเป็นลูกทุ่งความเป็นภูทรด้วย
เหรอ เราชอบอาหารอย่างเดียว กินแซ่บมาก
น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อุ๊ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ถามถึงน้ำหนัก
โอ้วันวันคิดแต่เรื่องกิน
เขาเรียกหนุบหนับๆ
คิดแต่เรื่องกิน
<chuckles>
โอ้
อ้าว ของมันอร่อยเนาะ
อืม
มันแซ่บ กินข้าวแซ่บ
แซ่บ
อืม
แล้วก็กินเผ็ดแล้วก็ไงไส้ทะลุกระเพาะทะลุ
<chuckles> ยังยังยัง
แสบท้องปวดท้อง
ยังไม่ถึงขั้นนั้น
เออ
แค่ แค่แบบปวดบิดเฉย ๆ แต่เรากินตัวจีอยู่
G Formula อ้าวขายของด้วยเอออันนี้เป็น
ใช่ <chuckles> เปล่าไม่ใช่
อันนี้เป็นดีดีขายขายขาย
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขายสิขายสิเอา G Formula ไงผลิตภัณฑ์เราเอง
กิน มันเผ็ดมาก มันก็จุก ๆท้อง
มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหาร
อะไรอย่างงี้
G Formula มันเป็นสิ่งที่เรามั่นใจในเม็ดแรกเลยต้องบอกว่าสั่งได้เลยนะครับนี่นี่นี่กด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 ตะกร้าสนับสนุนร้านอาหารไปร้านอาหารสนับสนุนผมอุดหนุนอาหารเสริมผมตรงนี้แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบของมีของมีคุณภาพไม่ดีไม่ทำเนาะ
ค่ะ ไม่ดีเราก็ไม่กิน
อ่า ไม่ทำเออเห็นไหมไม่ดีก็ไม่กินเพราะเราเคยเจอไม่ดีเยอะ <laughs> เซ็งเซ็ง
เหมือนกินข้าวไม่อิ่ม
<laughs> อืมเหมือนไม่นับไม่นับมื้อ
หิวอีกแล้วเนี่ย
เออฮะ
<chuckles>
เมื่อกี้เพิ่งกินมานะ
<chuckles>
อ๋อไม่นับ อ๋อถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยนี่ก็ถือว่าไม่นับ
มัน มันไม่แฮปปี
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นอ่ะหลายคนก็ต้องเป็นคือบางทีแหละมันก็ต้องเทียบลิ้นนะ
ค่ะ
วัยรุ่นสมัยนี้อาหารป่าเนี่ยไม่ถูกจริตไม่ถูกจริตเขาจะไปกินอาหารอีกประเภทหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่วัยเราเนี่ยอาหารป่า เรายังคุ้นเคยเราเกิดทันไงเพราะว่าในรถมือพ่อมือแม่เราเนี่ยอาหารป่าเนี่ยอาหารพื้นบ้านเนี่ยเรายังทันแต่ถ้าเด็กสมัยใหม่เขาเน้นซื้อ
อืม
เขาจะไม่ได้เน้นทำกินเองก็ต้องบอกว่า วัยรุ่นก็ก็เนี่ยมัน
เขาก็จะเป็นรสกลาง
มัน
ๆของเขา
มันเทียบลิ้นกันไม่ได้
ใช่ค่ะ
คืออันเนี้ยเทียบลิ้นได้คนที่ตามผมอยู่เนี่ยจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็รุ่นใกล้เคียงกันหรือรุ่นโตกว่าเนี่ยอันนี้เขาเรียกเทียบลิ้นกัน
อืม
อ่าเพราะอย่างเงี้ยเด็กสมัยใหม่เนี่ยถามเลย
เธอ
รสกินรสเป็ดรสเผ็ดไม่ได้แล้ว
จะ จะว่าไปวันนั้นเด็กน้องอายุ สิบ กว่า เขามาขอถ่ายรูปเธออยู่เลย ฉันก็สงสัย
อันเนี้ยอันนั้นเป็นความชอบเขาแต่เขาไม่อาจจะไม่ได้
หนู <chuckles>
ไม่ได้ตามไปกินตามที่เราไป
เขาอาจจะกิน
อันนี้ชอบส่วนตัว
เพราะว่า ฉันก็ถามว่า "หนู หนูชอบเขาเหรอ เพราะว่าอะไร?" อะไรงี้ อันนี้ก็รีบพูดมาเลย "เพราะว่าพี่หล่อ"
<laughs>
น้องก็บอกว่า "ผมดู ดูอะไร ดูเขากินข้าวเหรอ?" "ใช่ครับ" เออ เด็กอายุแบบสิบกว่าก็ดูแบบ
เขาดูเพราะว่าเขากินไปแล้วเนี่ยเขาอยากอ้าว ผู้พิการเนี่ยเยอะนะที่เป็น เอฟ ซี ถนัดแดก
อือฮึ
แล้วผู้พิการที่เป็นเกี่ยวกับโรคทางมะเร็งเนี่ยเวลาเขาให้คีโมเนี่ยอาหารกินไม่ได้
อ๋อใช่ๆ
เขาก็จะดูฉันเพื่อกินอาหารเนี่ยกินเพื่อช่วยความอยาก
อาใช่
อาจจะไม่ได้ตามไปกินจริงแต่กินเพราะช่วยความอยากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตามผมแล้วตามเขาเพราะกินเยอะกว่าผมแล้ว กินเยอะกว่าด้วย รายการถนัดแดกทัวร์ลงอยากให้พูดถึงร้านไหนอีกที่อยู่ในความทรงจำของคุณ อยากให้ผมไปไหนอีกบอกเดี๋ยวผมจะพูดถึงเล่าให้ฟัง
ใช่
ว่าถ้าผมไปได้ผมก็จะไป แต่ถ้าไปไม่ได้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวส่งทีมงานไปดู
แต่ทีมงานจะไป
อัปเดตให้ดูว่าทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ร้านเขาเป็นยังไงตั้งแต่ออกคลิปถนัดแดกไป แล้วชีวิตเปลี่ยนยังไงให้ฟังจากปากเขาเองเลย
ขอบคุณพี่หม่อมถนัดแดกครับที่ทำให้ชุมชนเรามีรายได้นะครับ เป็นชุมชนที่แข็งแรงนะครับของเศรษฐกิจรากหญ้าเรานะครับ ซึ่งในภาวะที่เศรษฐกิจมันตกต่ำเช่นนี้นะครับ ให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้น ให้เกษตรกร ต่างๆที่ทำ ประกอบอาชีพเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวให้มีแรงจูงใจที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ กับกับครัวผู้ใหญ่อาร์ตอาหารป่าซึ่ง เริ่มจากจุดของพี่หม่อมที่มาคอนเทนต์ จุดเล็กๆที่เป็นประกายแสงนะครับ ให้กับพื้นที่เราสว่างขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณพี่หม่อมมากนะครับ ขอบคุณครับ
เราก็ดีใจนะ ที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ได้ช่วยเหลือเขา แล้วไปทุกทุกร้านเนี่ย จ่ายตังค์นะครับ ไม่ต้องมาให้ผมกินฟรี ผมมีตังค์ทำงานเองได้ เข้าใจว่าทุกคนอยากตอบแทนแต่ว่าผมผมอยากไปอุดหนุนจริง ๆ ไม่เอาไม่กินฟรี แล้วก็ไม่เก็บตังค์นะครับ เวลาไปถ่ายไหนไม่เก็บตังค์นะครับ อยากไปไปด้วยใจนะครับ ไม่ต้องจ้างไปเอง production จ่ายตังค์เองนะครับ นอกจากจะเป็นสปอนเซอร์อย่างอื่นได้ผมขายรองเท้าให้ก็บอกอย่างเงี้ยได้
<chuckles>
นะ ขายอะไรก็บอก แต่ว่าถ้าร้านอาหารเลยเนี่ย เราไม่รับเงิน
รถเลิศอะไรก็ว่าไป
เออเออลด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 เข้าหน่อยลดเข้าหน่อยได้เดินทางนะครับ
เดินทางเดินทาง น้ำดื่ม
เออ
<chuckles>
เออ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 ลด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 แน่นะแล้วก็อย่าลืม หมูกรอบย่างหมูแดงอร่อยเป็ดตะเพียงดี
หันหลัง
ตลาดสดธนบุรีหันไม่ไหวเอาดูข้างหน้าแล้วกัน ตลาดสดธนบุรีเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
<laughs> ค่ะ
หมูกรอบย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรใหม่ล่าสุดกรอบนานเนื้อนุ่มโอ้โห
อะฮะ
และโดยเฉพาะตอนนี้มาแรงสุดเลยไหมคอแท้แดงคอหมูแท้แต่ทำเป็นสูตรหมูแดงฮ่องกงผสมมาเลเซียโอ้โห งง งงเด้งง
มันมี มันมีแท้มีส่วนเจินด้วยเหรอ?
มีคอหมูทั่วไปปกติเนี่ยเวลาไปซื้อคอหมูท้องตลาดเนี่ยโลนึงอะร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อะฮะ
แต่ถ้าเป็นคอแท้นะเกือบสามร้อย
คอแท้มันยังไงอะ มันไม่มีมันเลย อะไรเงี้ยเหรอ?
มันจะน้อยแล้วก็เนื้อเนี่ยมันจะเด้งเด้งหนุบหนุบอร่อยเอาเอาเป็นว่าอร่อยแล้วก็
อ๋อ
texture ดีกว่าคอทั่วไปอะคอหมูทั่วไป
อ๋อ
เพราะเราใช้คอแดงแท้โลเกือบสามร้อยแต่เราขายเนี่ยหมูกรอบย่างหมูแดงอร่อยเป็นเพียงดีเนี่ยเราขายขีดละเจ็ดสิบแปดบาทเท่ากัน เอออย่างอื่นก็มีนี่มีปีกปีกไก่ด้วย
น่องไก่ก็มี
ปีกไก่ปีกไก่แดงยี่สิบแปดบาทน่องไก่แดงสามสิบแปดบาท โอ้
ซี่โครงก็มี
นี่
อืม
แล้วนี่กำลังจะทำบะหมี่ด้วยบะหมี่หมูกรอบบะหมี่หมูแดงบะหมี่แห้งแล้วแบบโอ้โหนัวนัว
โอ้ กินแซ่บอีกแล้ว
อืมแน่นอนชัวร์
ฉันจะเป็นต้อยกินจุ
จะไปแข่งกับไอ้แนทเหรอ
<laughs>
โอ้ยตายแล้วแค่นี้ก็แม่เอาไปต้อยตัวบวมก็แล้วกัน
<laughs>
เอาไหม
เราแค่บวมโซเดียมเฉยหรอก
โอ้ย
ตัวจริงเราก็อันนี้จะตาย
ฉันว่าเธอไปฉีดคางออกหน่อยไหม
<chuckles> กล้องช่างภาพก็ถ่ายกดลงเลยสิเสยค้างก็บวม
เออ มึงถ่ายเสยขึ้นไปนี่ก็บวมเนี่ย
เออ ความจริงเราเป็นคนหน้าอย่างงี้ <chuckles>
นี่ว่า นี่ไง คอแท้คอแท้
เราเป็นคน <chuckles>
คอหมูแท้
โอ้โฮ ว่าเมียนี่หัวเราะอร่อยเลยนะ <chuckles>
เออ ไป ปิดคลิป
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเข เขาก็ยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก